สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอสมลุยตามติดชีวิตพ่อลูกอ่อนครับ วันนี้พ่อพ่อจะไป ดูปลาครับที่ลงจาก ไร่นาครับโอ้นี่ครับพ่อพ่อ น้ำโอ้โหท่วมเลยแล้วครับตอนนี้นี่ครับ
น้ำท่วมเอกสาร
มากับใครครับพี่ปัง สวัสดีค่ะก่อนเลยเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพร้อมกับพ่อพ่อ โอ้นี่ครับนี่ครับ น้ำครับพ่อพ่อนี่ครับล้นออกจาก
ว้าว
จากไรนาเลยนะครับ โอ้
เมื่อกี้หนูเห็นทางเดินตรงนู้นน่ะใช่ไหมเป็นน้ำหมดเลยนั่นไง
ฝน ใช่ใช่พายุอะไรนะลืมแล้ว
พายุฝน
พายุฝนชื่อมันว่าอะไรนะหนองฟ้าหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่ใช่ฝนฟ้าคะนอง
<laughs> อะไรก็ไม่รู้แหละ
ฝนคะฝนฟ้าคะนองนั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูปลากับปู่เนาะที่
นาห้วยปุ่ง
ที่นา อะไร <laughs> โอ้ตรงนี้น้ำเยอะอีกแล้วนี่น้ำจะท่วมไหมเนี่ย โอ้โหเต็มเลย
เต็มเต็มลงนาคนอื่นเลย
เออ ตอนนี้พ่อพ่อก็ ขับรถอยู่นะครับกำลังไปที่นาห้วยปุ่งนะครับ โอ้โหน้ำลงมาจาก เอ่อเชิงเขาครับพ่อพ่อ
ไม่ใช่
เยอะเลย
มาจากฉี่เทวดา
<laughs> เอ่อความคิดเด็กครับพ่อพ่อ <laughs> ฉีเทวดา <laughs> ฮะอะไรนะ
ไม่ใช่ พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าข้อหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับว่าจะได้ตัวปลาหรือเปล่าส่วนมากจะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับพ่อพ่อเดี๋ยวจะเอามาทำเป็น
ได้ตัว ตัวใหญ่ว้า ว
หมกนะครับอร่อยอร่อย เดี๋ยวตามชมกันเลยนะครับ
ปลาเผา
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ลูกไปทำปลาเผา ตัวใหญ่ไอตัวเล็กต้องต้องหมกลูก
ถ้าไปเจอ เออถ้าตัวใหญ่ใหญ่ใช่ไหมเป็นปลาเผาเลย
เออนี่แหละฮะมากับเด็กนะ คำถามเยอะ
แล้วตอน
มีแต่แนวสงสัยครับ
ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง
อ๊บ อืม
ใช่ไหม
อะไร
ฝน
ป้าพ่อพ่อ
ฝนธรรมจากฉี่เทวดา
โอ้บรรยากาศดีมากครับพ่อพ่อ นู่นครับ ฝั่งนี้ก็เขา ฝั่งนู้นก็เขา
ข้างหน้าหนุนเขาใหญ่
ใช่เขา เขาล้อมรอบครับเป็นทุ่งนาครับลงไปครับ
นานาคุณปู่โคตรกายะ
โอ้นี่ครับ ข้างทางมีแต่น้ำครับ ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วอ๊บ
ใครๆก็จะเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาคันจ้องมา
อ๊บอ๊บ คันจ้อง <laughs> แปลว่าอะไรนะคันจ้อง
คันจ้องแปลว่าล่ม
อ๋อแปลว่าร่มเนาะ คันจ้องแปลว่าร่ม
บางคนก็เอากระบะมา
อ่าโอเค ไปแล้วครับพ่อพ่อ
แต่เราอ่ะเอากระบะมา
โอเค
ไม่ได้เอาคันจ้องกับรถมา
อืมโอเค
ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์
โอ้บรรยากาศดีมากครับพ่อพ่อดูสิครับ
เย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ภูเขาล้อมรอบครับ แม่ บรรยากาศแบบนี้หายากครับ
ฮะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย
มัน
นอนทั้ง
มันจะมาอีกนะป๊า
อืมมามาสิลูก
มันมีจะถึงเจ็ดสิบหรือว่าวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสแบบเนี้ยเสาร์อาทิตย์
มีพรุ่งนี้ก็มีลูกพายุเพิ่งขึ้น
มี
ไทยวันนี้โอ้น้ำครับพ่อนี่ครับ โอ้โหล้นลงมาเยอะเลยครับโอ้โหมาจากเขาครับ แม่ดูครับดูครับ โอ้โหล้นทะลักมาเลยครับพ่อพ่อนี่ครับ ฝั่งนี้
เยอะมาก
เยอะมาก ตังเยอะมาก
แทบจะไม่มีที่เดิน
ใช่ไหมนี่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  ตรงนี้ โอ้โห ตรงบล็อกเนี่ยโอ้โหน้ำเต็มเลย อืมเดี๋ยวนะให้พ่อพ่อดู นี่ครับแม่ โหอย่างแรงเลย นู่นครับลงไปฝั่งนู้นเลยครับ ถึงถนนลูกรังนะครับพ่อพ่อ
จะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้
อุ้ย
ถนนลูกรังแต่ก็ใหญ่ครับกว้างประมาณ หกถึงเจ็ดเมตร
หกสิบเมตร
หกถึงเจ็ดเมตรครับพ่อพ่อ
หรือว่าหกสิบเมตร
หกสิบเมตรกว้างไปลูก หนึ่งร้อยเซนติเมตรเป็นกี่เมตร
หนึ่งร้อยเซนติเมตรเป็น หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรถ้าหกเมตรล่ะกี่เซนติเมตร
หกเมตรเป็น หก
หกหกอะไร
ถูกได้เช่นจริง
หกร้อยเซนติเมตรถูกต้องเก่งมากพี่ปัง เด็กปสองครับเพิ่งหัดท่อง <laughs> โอ้นี่ครับน้ำเซาะลงมาครับพ่อพ่อ
ดู ดูท่ามา
ฝั่งนี้
ป๊า ป๊า
ว่าไงลูก
ตรงนี้น้ำเยอะมาก
เยอะเยอะอย่าเราอย่าเอารถลงไปเลยฝั่งนี้เดี๋ยวน้ำกัดเซาะกลัวมันขาด อันตราย
เดี๋ยวกระโดดลงไปเล่นน้ำเลย
ว้ายอย่าไปลง ใกล้จะถึงแล้ว
ยังไม่ถึงเลยรถไฟ
นั่นแหละใกล้แล้วใกล้แล้ว
รถกลับบ้าน
ครับพ่อพ่อตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับ
เก็บ เก็บก่อน
ฮึบฮึบฮึบเราคุณปู่มาทำรั้วตรงนี้อึ๊บ
ไหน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 
อึ๊บ
เดี๋ยวเอาคันจ้อง
อ่ะไหนไหนไหน นี่ใช่ไหม โอเค
คันจ้องหนูเรียกว่าคัน
พี่ปังจะลงเหรอ
แล้วป้าจะลงไหมล่ะ
ลงสินี่ถึงแล้วคุณปู่อยู่นู่นครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากับคุณปู่กัน
ว่าแล้วปู่กำลังจะทำอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวลงไปดูปลากับคุณปู่ครับ นู่นนู่นอยู่นู่นกำลังขึ้นมา เออมารับลูกสาวก่อน มามามา อ่ะปล่อยมือปล่อยมือ ปึ๊บปึ๊บ เออปิด อ่ะไปไปไป เลยโดดปึ๊บ
ก็จะเจอเจ็บ
<coughs> นี่ครับ ถึงแล้วถึงแล้ว มาดูปลากับคุณปู่ลงเยอะไหม
มาขอจับ
<laughs> อ่ะจับจับจับ
จะจับ
<laughs>
ปู่ได้อะไรมา
เฮ้ยได้ปลาไงนี่
ไหนได้ปลา
ให้คุณปู่เอา นึกว่าจะเทลงนี้สันดอก
เทนี้ตรงนี้ละผู้เว้น
บอกเออ
ผู้เป็นยามือ
ยันยันมันเหลวเนอะ ได้หลายบ่
มันตายไว้ละ ปากเขาน้อยละยาเข่งละเนี่ย้
โอ นี่ครับพ่อพ่อ โอ้
หอยกันเก็บเลย
คุณยาดิ
เออ
ตึกจะลุงหมอ
เอา ย้ายมีมาพี่ได้
ฮะ
ย้ายมีมาพี่ได้
ไปหน้าน้อยบ่
เออ
เดี๋ยวเมื่อแล้วสะ
อยู่เมื่อแล้วเมื่อเลย
เมื่อแล้วเมื่อซ้อมป่าเนอะ
อืม อืม
โอ้นี่ครับ คือเฮอเลยนี่นะ
เออเตยชุดพูดกันเฮากับป้านย่ามันได้
โอ้เฮอเตอร์สุดพุ่นน่ะ
อืม
เฮอบ่ม่วนหนีลงอยู่
แต่ฮะประมวลนั่นนะ
เฮอก็คูดหนี
เออก็พูดนะ มันจะที่โลกไม่ได้บนป่า
โอ้ โอ้ครับพ่อพ่อนี่ครับข้าวดำครับ ข้าวดำข้าวดำ หนองสระเต็มแล้ว หนองข้างล่างก็เต็มหนองข้างบนก็เต็ม นี่ครับพ่อพ่อ
ครับขาไม่แตก
เยอะไหมเนี่ยไหนไหนดูสิ
เท่าไหร่ตัว
ฮะ
เท่าไหร่ตัว
โอ้เยอะสิเยอะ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 
ปู่เท่าไหร่ตัวที่ปู่นับมา
โอ้เยอะแยะหลายตัว
<laughs> เยอะแยะสามตัวคุณปู่บอก <laughs> นี่ไงครับ
เอ้า สามสิบกว่าตัวบอ
อะไรพี่ปังจับไว้ ปลาดูก่อน
ยับเข้ามาเดี๋ยวก็
ปลาอะไรเนี่ยโอ้
เนี่ยดอกโบกันทีนี้
โอ้ นี่ครับ
มีปลาใหญ่ไหม
มี โอ้มีปลานี้ด้วย
ปู่มีปลาใหญ่ไหม
ปลา
ปลาใหญ่
ตะเพียน
ปลาแกง
ตะเพียนหางแดงครับพ่อพ่อ
ไหน
นี่ไงสีขาวๆปลาขาว ปลาขาวปลาตะเพียนหางแดง
ไหน ไหนไหนหางแดง
เออไม่ใช่ปลาตะเพียน ตะเพียนลายจุด <laughs> น่าจะใช่
ฮะ
อุ้ย คุณยายดุล
ไม่ลง
โอ้ปลาตะเพียน
เนี่ยดอกบัวนะ
ปลาช่อนเล็ก
โตลงเฮ้อแม่เดี๋ยว
อ๋อ
จะเจอเอาคู่ลงไปไปเรื่องนั้น
โอเค ปลูกฝักดอกบัวครับ ปลาเพลินเนี่ยปลาตะเพียนเนาะเบิ่งเนาะ แม่นบอก
แม่ประเภทปลาหาวกอม
ปลาหาวกอมภาษากลางเขาเรียกว่าเผื่อวะ
ปลาตะเพียน
ไม่รู้ปลาอะไรนะพ่อพ่อมันขาวๆนี่นี่นี่อันนี้ปลากระทิงครับพ่อพ่อนี่
ไหน ภาษาอีสานเรียกปลาอะไรเหรอ
ปลาล้อแล้วปลาล้อแล้ว นี่ปลากระทิง นี่ปลากระทิง
แล้วภาษาอังกฤษล่ะป้า
นี่ ปลากระทิงไม่รู้สิลูก อันนี้ปลากระทิง
โอ้ย ก็ปลานี้ไงก็พูดแบบนี้ไง
ลูก ลูกมันตัวเล็กอยู่
ป้าเปีย ป้าเปีย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเอากลับบ้านกัน
กลับบ้านโน่นกับนู่นนี่กับเวลาที่
นี่ฮะคุณปู่เอาขึ้นให้แล้วนะครับ
ไปเอาลูกลูกลง
มีดอกบัวด้วยปลูกดอกบัว
ไหนหนูขอขึ้นไปดูหน่อย
ไปดูสิ นู่น อ่ะลงมาลงมาเร็วๆอย่าโดดนะ
หนูเราให้ปู่ไปก่อนปลานั้น
ปู่ ปู่เอา ถังไปไว้ไปไปขึ้นรถเร็วๆมา
ปลาตะเพียน
เราจะไปดูที่นาห้วยพริกกันก่อนไป
เอ้าหน้าของใคร
ขอบคุณย่าไง นายขึ้นรถ
แล้วปู่จะไปไหม
ไปสิ ไปไปเปิดเปิดเปิดเร็ว ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวไปดูที่นาห้วยพริกครับพ่อพ่อ ไปครับพ่อพ่อไปดูอีก นาหนึ่งครับนาห้วยพริกเมื่อกี้นาห้วยปุ่งก็ได้เยอะพอสมควรอยู่ครับ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูปลาก่อนว่าดูปลาก่อนโอ้ปลาเยอะ
เออ
ปลาเมื่อกี้หนูดูดูไปเหมือนหกสิบตัว
ฮะ เฮ้ยหกสิบตัวมันเกินแล้วลูก
สามสิบตัว
<laughs> มันตัวเล็กนับก็หลายร้อยตัวแล้วลูก
สอง
ไปครับไปครับนู่นคุณปู่ไปแล้วครับ
นั่นไง
โมไซค์ข้างหน้าครับ ไปตามชมกันต่อครับ ครับพ่อพ่อก็ถึงแล้วนะครับนี่ครับนาห้วยพริกตรงน้ำล้นนี่ฮะนู่นคุณปู่ลงไปแล้ว ปู่ลงไปแล้ว เราจะจอดอยู่ฝั่งนี้
เพิ่งมีหนู
โอ้นู่นครับพ่อพ่อคุณปู่กำลัง อ่ายามซ้อน <laughs> ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรไปยามหลีหรือเปล่า นี่ครับฝั่งนี้ครับพ่อพ่อโอ้โหน้ำ เสียงน้ำน่ากลัวมาก ท่วมแล้วนะครับตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ก็ท่วมแล้วนะครับ ตรงนี้เคยเป็น คลองเก่าครับนี่ครับ นี่ครับมาฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับพ่อพ่อ ทะลุเลยนี่ครับ โอ้ มาดูน้ำตรงนี้ครับ นี่ครับโอ้โหไหลเชี่ยวเลยครับ ตกลงไปนี่ว้ายไม่อยากจะคิดครับ แม่น้ำวนเลยครับ มาจากฝั่งข้างบนนู่นนะครับพ่อพ่อ ทะลุมานู่นลงไปนู่นเลยครับ ตรงนี้ท่วมไปแล้วนะครับตรงนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวพ่อพ่อคุณปู่โอ้น่าจะได้อยู่ครับนู่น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  นาห้วยพริกครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ตรงต้น อ่าสักทองนี่ครับ อ่าปลูกไว้อยู่สองต้นครับ อ่ะคุณครูเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกัน มาดูผลงาน อืม โหมาดูน้ำครับพ่อพ่อ โอ้โห นู่นครับ แม่น้ำมาจากภูเขาครับ ท่วมไปแล้วนะครับ อุ้ย
น้ำลึกข้างหน้านี่ได้
ฮะ
น้ำไหล
น้ำไหล
เออน้ำล้นข้างหน้า
มีมันมีลงบ่
ได้ปลาหาพวกนี้
โอ้เดี๋ยวปลาหาตัวนึงเปล่า
คนที่ปน
ไปเมื่อฮะ โอ้ยลงแห้งเนี่ยของลุงริวนะ ไปตะขั้นไปตะขั้นเตะเลย
ล้นหมด
เออ นี่ครับพ่อพ่อตรงนี้ครับน้ำล้นลงมาแล้วนะครับ นี่ไปแล้วครับ โอ้โหน้ำลงมาจากเขาฝั่งนู้นครับ นี่ครับน้ำล้นลงมาฝั่งนี้เลยครับ ถนน ลงไปใส่นาห้วยพริกครับนี่ครับตรงนี้ โหตรงนี้น้ำแรงมากครับพ่อพ่อ โหไหลเชี่ยวเลย ก็จะไหลไปรวมฝั่งนู้นครับ แล้วก็ไหลลอด ท่อลอดเหลี่ยมครับลงไป กลับบ้าน เจอกันที่บ้านครับพ่อพ่อครับตอนนี้ถึงบ้านห้วยละโมงแล้วนะครับพ่อพ่อ ตอนเรามานี่น้ำจะท่วมนะครับท่วมถนน ฝั่งทางเข้าฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับพ่อพ่อ ฮึบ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 
ปูอยู่ข้างหน้า
ใช่ใช่
ปูอยู่ข้างหน้าเราได้มอง เรามองจะมองเป็นเรา
โอ้นี่ครับพ่อพ่อเห็นกันไหมครับ อ๋อตรงรถสีขาวนะครับรถเก๋งสีขาวนู่นครับ น้ำน้ำมาจากฝั่งนี้ครับพ่อพ่อนี่ครับฝั่งโรงเรียนครับ โรงเรียนจะอยู่ข้างบนนี่ครับ
โรงเรียน
เขามา <laughs> อะไรนะยกยอหรือเปล่าครับพ่อพ่อนี่ครับตรงนี้
เขามาตกปลา
เฮ้ยยกยอยกยอ
ยกยอคือ
ยกยอ
ยกยอคือ
ฮะนี่ไง อะไรนะตึกจะลุง มาดูฝั่งหอม
จึกจะดุง
เออตึกจะลุง อ่า
ข้างหน้านี้ท่วมแน่
ท่วมสิ ถามเขาก่อนถามเขาก่อน โอ้ ได้อยู่บ่
ได้อยู่
<laughs> ป่าน้อยบ่
ปลาแข็งน้อย
โอ้ได้การได้การได้ละหมานเนาะ
ได้ แรงอยู่
<laughs> โอ้นี่ครับน้ำท่วมเลยครับตรงนี้ โอ้นี่ครับ โอ้โห
โห เกือบขึ้นรถแต่ป๊า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่บ้านครับพ่อพ่อไปดูผลงานอีกทีหนึ่งครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับโบโบ โอ้ ปลาช่อน กำลังโตครับแล้วก็ปลา ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวเยอะเลยครับ นี่แม่มันออตสามันกันเอาไปปล่อยตั้งสามสี่ถุง
อืม หืมปลาหน้านี่ปลาคอยเออ
อันนี้ปลาหน้า มีแม่นปลาตะเพียนบ่
หืมปลา
กันปล่อยกันปล่อยเตอสานั่นน่ะ
ปลาคอ
สามถุงหลายร้อยตัวอยู่สามสี่ถุงหุ่น
ปลาหน้าปลาคอมนี่นะอันนี้นะอืม
ปลากอมบ่ มีแม่นตะเพียนโน
หืมมีไหมปลาตะเภทก็มีไหม
งอ โอ้ตัวใหญ่เลย
อันนี้ อันนี้กับปลากอปลาตะเภทมันละคืนนี้แล้วแต่มันมีไหม
แต่มันแดงมันบ่
มันละ นะมันละโป้งกลาง
โอ้ โอ้ดีเยอะอยู่ครับพ่อเกือบครึ่งกะละมังครับ เดี๋ยวคุณปู่จะ ทำการสังคายนา เทโฮมเดี๋ยวนี้
เลือกเลือกเอาปลาคอ
โอ้ปลาขอน้อย
มันดองนะปลาคอน้อยดองนะ
ปลาดุก เอ๊ะแมนเวิร์งไปแล้วโอ้
มันดองแล้ว
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
ถุงแง้งเก็บเสื้อถุงแง้ง
ไม่ได้ปลาดุกเลย
หืม ปลาดุกกับลูกมัน
โอ้ได้ตัวหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ปลาดุกน้อยเออ
ปลาดุกน้อย
คุบมาให้กัน
โอ้ไม่ได้
ไหลละละลี่ลี่อยู่แถวแล้วมันมัน
แต่ถือเบ็ดคือใหญ่แท้ลูกมันยังมีลง
มันนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วครับ อืมอืม คุณปู่จัดการ เอาปลาช่อนเนี่ยเอาไว้ป่น
มันพ่นเอามกมันซุ่มน้อยนะ
นี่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 
ตัวซีเตอร์เป็นป่นนะนะขนาดนี้รายการนี่
เออ
น้อยเรามก ระบดระบ
อืม
จอมจะก่อนนะ
อืม ปูก็มีครับ ปู โอ้ ใกล้ๆเลยครับสูงๆโอ้ยังเป็นๆอยู่นะครับพ่อ ตัวเท่าประมาณ เอ่อ เกือบสองนิ้วครับนิ้วครึ่ง เออเกือบสองนิ้ว พอดีครับลูก ไม่ใหญ่กว่านี้แล้วครับใหญ่สุดแล้ว ใหญ่สุดแล้ว อันนี้ ปลาคิเตะ <laughs> ปลาคิเตะ ปลาช่อนเล็กครับ ทางนี้ อันนั้นปูครับ ปูนา
ถ้ามีจึงเขาก็มีได้มันมันมีโรค
โอ้ ปลาตุ ปลาห่าว แสดงว่าแม้มันอยู่ทะสะฮะนะมันลงไปไข่
น้องน้องช้าแล้วมันออกไข่
มัน มัน มันอะไรนะมันล้นสะเด้ คุณปู่กำลัง เลือกครับแยกคัดแยก คัดแยกปลา อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับพ่อพ่อ